อาชีพเกษตรกรรมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ววิถีดั้งเดิมของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเนี่ยเรามีพื้นที่ทำกินเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างที่อำเภอด่านซ้ายเนี่ยเรามีพื้นที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น ไร่นะครับ เป็นป่าข้าวโพดสักประมาณ หกแสนหกหมื่นแปดพัน ไร่ แล้วก็มีมันสำปะหลังราวๆ สองหมื่นสองพัน ไร่ ถามว่าถ้าเอา เก้าแสนเจ็ดหมื่น ไร่เนี่ยหารกับจำนวนประชากรที่เรามีอยู่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน คนเนี่ยโอ้เราน่าจะร่ำรวยกว่านี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย วิถีชุมชนที่ไม่ว่าจะองค์กรใหญ่ๆ องค์กรที่ทำ ซี เอส อาร์ ดีๆ หรือองค์กรที่ทำแนวคิดเกี่ยวกับ วิถีหรืออัตลักษณ์ดั้งเดิมของชุมชนดีๆเนี่ยยื่นมือเข้ามาเพื่อที่จะหยิบยื่น โน้ตฮาวดีๆ องค์ความรู้ใหม่ๆนะครับ เพื่อยกอาชีพเกษตรกร นะครับ ให้เป็นผู้นำ ในด้านเกษตรกรรมที่แท้จริงนะครับ ไปดูประเทศชั้นนำ ไปดูเกาะเล็กบางเกาะเขาบอกโหเขาจะเป็น
ทีนี้
องค์กรที่
ทาง ส่วนราชการเนี่ยก็
จำหน่ายพืชผักที่ดีที่สุดในโลกอย่างเงี้ยเขาคิดอะไรเช่นนั้น แล้วบ้านเราเนี่ยมีพื้นที่มหาศาล
มันจะเรียนหาเลยนะ ก็ก็อย่างที่
เรา คิดแบบไหนอันนี้เราก็ต้องหาคำตอบกับพวกเราเองแล้วก็
ในในส่วนเนี้ย ผู้บริหารท้องถิ่นองค์กรก็ควรจะ
ใช้พลังความคิดจากคนรุ่นใหม่
ระดมสรรพกำลังทั้งมวลมาเนี่ย
นะครับหรือคนรุ่นเก่า
มาทำตรงนี้แต่เขาไม่เคยสนใจเลย
ประสานร่วมมือกันนะครับเพื่อสร้างโน้ตฮาวใหม่ๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ยั่งยืนร่วมกันกับองค์กรชั้นนำ นะครับ ในอนาคตอันนี้ เป็นโจทย์ฝากไว้นะครับ ซึ่งยังอาจจะไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง แต่เราจะต้องมีมิติใหม่ในการเดินไปร่วมกันครับ นะครับ